ตึกใหญ่ๆ
ในกระบวนการในช่วงนี้นั้นนะครับกับผมสุริยาภูตโตเจ้าหน้าที่จากสำนักงาน
เราจัดที่
ศูนย์ราชการตึกบี
ไอ้เซ็นทรัลไอ้สภา
ในการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง
นั้นหรือเปล่าตึก ศูนย์ราชการเลยครับตึกบี
ความร่วมมือว่าด้วยก่อนเข้าสู่พิธีการสืบก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนั่งยังเก้าอี้รับรองโดยลำดับ เชิญเชียงรายเข้าถวายสักการะขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ สมุพรเทพจันทโชติเจ้าวาดวัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรี ท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญท่านวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ท่านที่สี่ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอนุกูลปีแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท่านที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญท่านอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และก่อนที่จะได้กราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ถวายรายงานขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจสมาทานเบญจศีลรับศีลในเบื้องต้นนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุ รักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามาสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังส
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ถือ กับและใน
กระผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ที่ได้โปรดเมตตามาเป็นประธานพิธีฝ่ายบรรพชิต และขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ในวันนี้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีบทบาทในการสร้างความเสมอภาคและหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมคนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม และแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา พันธกิจด้านที่ 6 ด้านสาธารณสงเคราะห์ เป็นการอนุเคราะห์และสงเคราะห์ประโยชน์ส่วนรวม เพื่อการสังคมที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทบาทของคณะสงฆ์ไทย ที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่ประจักษ์ชัดในการดำเนินการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ และไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย โดยให้วัดเป็นสถานที่ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนเป็นสำคัญ ในปีงบประมาณ 2566 มติมหาเถรสมาคมที่ 473/2566 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เห็นชอบให้วัดไทยในต่างประเทศและในประเทศ รวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้การสนับสนุนการดำเนินงานด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้แนวทางความร่วมมือด้านงานสาธารณสงเคราะห์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการนำของท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชา มีนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากร โดยเน้นพันธกิจสำคัญหรือแฟลกชิป 9 ด้าน ภายใต้หลักการพม.หนึ่งเดียว โดยเฉพาะด้านที่ 5 สร้างหุ้นส่วนทางสังคมสู่สวัสดิการที่ยั่งยืน การสร้างต้นแบบการจัดสวัสดิการสังคมร่วมกับภาคีเครือข่าย จึงได้จัดทำโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง และมติมหาเถรสมาคมที่ 251/2568 เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2568 เห็นชอบการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงพม.ร่วมกับฝ่ายสาธารณสงเคราะห์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อยกระดับการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาและจัดสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมโดยความร่วมมือของชุมชนท้องถิ่น โดยวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ส่งเสริมสนับสนุนความร่วมมือในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือ ฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้สามารถผ่านปัญหาได้ พึ่งตนเองได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้ 2. ประสานความร่วมมือระหว่างศูนย์ประสานงานสาธารณสงเคราะห์ประจำจังหวัด และหน่วยงานภาคีเครือข่ายให้เกื้อกูลสนับสนุน การขับเคลื่อนงานด้านการจัดสวัสดิการสังคมที่สอดคล้องกับแนวทางงานสาธารณสงเคราะห์ตามบริบทของพื้นที่ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะสงฆ์เป็นกลไกการสื่อสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ความรู้ด้านการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคม ให้ประชาชน ชุมชน เกิดความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม สร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนของตนเองอย่างยั่งยืน กระทรวงพม.มอบหมายหน่วยงานในสังกัดกระทรวง ระดับจังหวัด หรือเรียกพม.หนึ่งเดียว เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือกับศูนย์ประสานงานสาธารณสงเคราะห์ประจำจังหวัด วัด และพระสงฆ์ในมิติของการช่วยเหลือ ฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้ได้วัดต้นแบบนำร่องในการสร้างหุ้นส่วนทางสังคม สู่สวัสดิการสังคมที่ยั่งยืน กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การนำเสนอนิทรรศการแสดงกิจกรรมผลงานการขับเคลื่อนความร่วมมือการดำเนินงาน โครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีวัดต้นแบบนำร่อง2แห่งได้แก่ วัดหัวขวายจังหวัดเชียงราย โดยพระครูปิยวันพิพัฒน์ท่านเจ้าอาวาส และวัดถ้ำตะโกพุทธโสภา จังหวัดลพบุรี โดยพระครูสมุกรเทพจันทโชโต ท่านเจ้าอาวาส ที่ได้ดำเนินการดูแลและพัฒนาทักษะที่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย เช่น การอบรมแกนนำเด็กและเยาวชน ลดความเสี่ยงด้านพฤติกรรมและเป็นอาสาสมัครดูแลกลุ่มเปราะบางในชุมชน การส่งเสริมอาชีพแก่สตรีและครอบครัว การจัดเดย์แคร์สำหรับคนพิการที่ไม่มีผู้ดูแล การขับเคลื่อนโรงเรียนผู้สูงอายุ คลังปัญญาผู้สูงอายุในตำบล การจัดให้วัดเป็นที่อาศัยที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ และเป็นบ้านกลางสำหรับคนไร้ที่พึ่งที่ไม่มีผู้ดูแล และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ คณะสงฆ์ทุกรูป ขอกราบนมัสการมาด้วยความเคารพยิ่ง และขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุฒิศิลปอาชา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการลงนามความร่วมมือในวันนี้จะก่อให้เกิดการยกระดับการดำเนินงานด้านงานสาธารณสงเคราะห์ ให้เป็นไปตามมาตรฐานและกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สามารถผ่านปัญหาได้ พึ่งตนเองได้ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ อย่างเป็นธรรม ขอขอบคุณครับ
จะมีตัวออกฝั่งนี้นะคะ
หลังจากนั้นจะได้ขอประธานกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมนั่งประจำที่รับรองในการลงนาม กับวันนี้ทั้ง3หน่วยงานนะครับก็จะได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง ตามโครงการที่ได้กำหนดเอาไว้ในโครงการเสริมสร้างวัด พัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง กับนิมนต์พระสงฆ์ทั้ง5รูปเจริญชัยมนต์คาถา
ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังภวังวิจโย โห หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเก สีเสปตวิโภ คะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอากาป โตปโมตติสุนากาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโต จะสุเยตัง พามจาริ สุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปตา ปทากินานิกตวานะลปันตาเต คิเน
สาธุขอเมตตาทั้ง3หน่วยงานนะครับได้โชว์แฟ้มในการลงนามเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนช่างภาพได้บันทึกภาพในการลงนาม นะครับ ในการในครั้งนี้ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมผ่าน WBTV วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ซึ่งขณะนี้ทั้ง 3 หน่วยงาน ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ใน โครงการเสริมสร้างวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ในการนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งในส่วนฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม โดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยท่านอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่าน
ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระทั้งหลาย ซึ่งในที่นี้ มีท่านเจ้าคุณพระธรรม วชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 เจ้าวาดวัดสังเวชวิทยาราม เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมทั้งพระเถรานุเถระทั้งหลาย ขอเจริญพร นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและ ความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และผู้ร่วมงานในพิธีแห่งนี้ ทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสอันดี อันเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่ง ที่ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม และกระทรวงพัฒนาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีกุศลเจตนาร่วมกัน ตามมติของมหาเถรสมาคมที่ 251/2568 ที่ผ่านมา เห็นชอบเรื่องบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการดำเนินงานโครงการ เสริมพลังวัดพัฒนา <coughs> คุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ตาม ที่ทราบแล้วนั้น เป็นการร่วมมือทำงาน ช่วยเหลือสังคมในรูปแบบงานสงเคราะห์ คำว่าสงเคราะห์มาจากภาษาบาลีซึ่งแปลกันว่า รวมกันเข้า การรวมกัน ในที่นี้หมายถึง การเอาน้ำใจ ความเมตตา ความกรุณา และความปราณี ความปรารถนาดี มาเป็นเครื่องมือในการ รวบรวม เพื่อยึดเหนี่ยวกันไว้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือ ที่เราต่างทราบกันดี อีกความหมายหนึ่งว่าจิตอาสาสาธารณะ โดยเฉพาะ ในด้านอัตจริยา ซึ่งแปลว่าการบำเพ็ญสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อการสงเคราะห์และการ สาธารณะ รวมกันเข้า การสาธารณสงเคราะห์จึงหมายถึงการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเมตตากรุณา ประดุจมารดาบิดาคุ้มครองบุตรธิดา ชักชวนให้คนมาร่วมกันทำความดี เป็นแบบอย่างให้สาธารณชน ได้มี หลักยึดนำไปบอกต่อสื่อสารต่อและ สามารถปฏิบัติตามได้เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมพัฒนา พลังแห่งน้ำใจการเสียสละ แบ่งปัน ระหว่างวัดบ้านราชการให้เกิดความ เข้มแข็ง การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความ สอดคล้อง เพื่อพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์และอาสาสมัครจิตอาสา ให้เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ มีอุดมการณ์ สามารถทำงานเชิงบูรณาการช่วยเหลือผู้ยากไร้ กลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสรวมกันแก้ปัญหาของสังคม ตลอดถึงการสร้างภาคีเครือข่าย องค์กรและการกุศลอื่นๆโดยมีข้อมูลในการวิเคราะห์ มาสนับสนุนในการทำงานร่วมกัน ทั้งในขั้นตอนกระบวนการวิธีการและนำไปสู่การปฏิบัติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในส่วนภูมิภาคนั้น คณะสงฆ์มีศูนย์ประสานสาธารณสงเคราะห์ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด ที่สนองนโยบายของคณะสงฆ์ ด้านการสาธารณสงเคราะห์ การดำเนินการดังกล่าวนั้น ควรส่งเสริมให้ ใช้หลักธรรม ทางพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม อาทิธรรมพละ 4 ประการเป็นต้น เป็นแนวทางประกอบด้วยคือ 1. ปัญญาพละกำลังแห่งความรู้และปัญญา 2. วิริยะพละกำลังแห่งความเพียร 3. อนวัชระพละ กำลังแห่งความสุจริต 4. สังคหะพละ กำลังแห่งความสามัคคีความร่วมกับผู้อื่น หน่วยงานอื่น ตลอดถึง หลักธรรมอื่นๆที่เหมาะควร ทั้งนี้เพื่อปรับใช้และเสริมพลังในการทำงาน การบริหารให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมแห่งบุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ และความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้สั่งสมอบรมมาดีแล้ว ได้มารวมเป็นพระวปัจจัยสนับสนุนอภิบาลประทานพร ให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ประสบผลสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนา ดังเจตนาปรารภทุกสิ่งอย่าง และขอให้การดำเนินงาน โครงการ เสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง จงบรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จผลทุกประการเทอญ
สาธุ วุฒิศิลปอาชานั้นได้ให้เกียรติเป็นสักขีพยานในการลงนามในการครั้งนี้ด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็
กล่าวสรุปภาพรวมความร่วมมือนี้
ครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันมงคลแล้วก็เป็นวันที่สำคัญของพวกเราชาวกระทรวงพม.นะครับ เป็นครั้งแรกที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ลงนามในความร่วมมือนะครับข้อตกลงความร่วมมือนะครับกับฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมของสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับในการที่จะบูรณาการการทำงานของพม.และของวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ต้องบอกว่าสังคมไทยในการที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันนั้นเราได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงจะไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้แม้แต่กระทรวงพม.ในวันนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องร่วมกันทำงานซึ่งในนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรที่จะรับมือกับปัญหาวิกฤตประชากรที่จะเกิดขึ้นนั้นภายใต้ flagship นะครับข้อที่ 5 ในการสร้างนะครับเรียกว่าเครือข่ายพันธมิตรแล้วก็การทำงานร่วมกับหลายๆฝ่ายวันนี้การทำงานร่วมกับทางมหาเถรสมาคมนะครับโดยฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นั้นพวกเราทุกคนต้องกราบขอบพระคุณครับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับท่านเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะครับที่ได้กรุณาให้พวกเรานั้นมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดแห่งนี้แล้วก็ได้ลงนามครับใน MOU ที่จะทำให้วัดนะครับเป็นอีกหนึ่งในเครือข่ายการทำงานที่จะดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็น พี่น้องคนพิการนะครับหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้สูงอายุนะครับในการที่จะทำให้คนกลุ่มนี้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ดึงเอาศักยภาพของคนกลุ่มนี้มาเป็นพลังในสังคมไทย เพราะว่าสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องได้รับพลังนะครับแล้วก็ดึงพลังจากทุกภาคส่วนมาใช้ และที่สำคัญคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นคนกลุ่มเปราะบาง โดยเป็นภาระของสังคมเลย ถ้าหากได้รับการส่งเสริมนะครับได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้อง ดังนั้นการลงนามใน MOU นะครับระหว่างกระทรวงพม.และทางสำนักงานพระพุทธศาสนาในวันนี้ครับจะเป็นหนึ่งในก้าวย่างสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกว่าในส่วนของกระทรวงพม.ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะที่ปรึกษาครับโดยท่านอาจารย์กนกวงศ์ตระหง่านและท่านนิกรจำนงนะครับและท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ท่านเหล่านี้ การทำงานและการลงนามในวันนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับเป็นก้าวสำคัญของพวกเราชาวพม.ที่เราทำงานได้มีเครือข่ายนะครับวัดทั่วประเทศแล้วจะมีวัดที่จะเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่น วัดถ้ำตะโกที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็วัดหัวฝายที่จังหวัดเชียงรายที่เราได้เคยไปทำกิจกรรมกันมาแล้ว จะเป็นหนึ่งในหลายๆ วัดต้นแบบครับที่จะผสานพลังบ้านวัดและ ทางราชการนะครับในการทำงานด้วยกันเพื่อพี่น้องกลุ่มเปราะบาง และทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลายมาเป็นพลังของสังคมไทยครับ
พอจะยกตัวอย่างการเชื่อมโยงงานระหว่างกันให้เห็นภาพได้ไหมคะว่าจะเป็นลักษณะยังไงคะ
ยกตัวอย่างเช่นการดูแลพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุในวันนี้นะครับ การที่ทางศาสนสถานนะครับวัดต่างๆนั้นสามารถดึงเอากลุ่มพี่น้อง กลุ่มผู้สูงอายุนั้นได้เข้ามาทำงาน หรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันนะครับในด้านต่างๆ มาฝึกฝีมือนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันนั้นถือได้ว่าเป็นการให้ผู้สูงอายุนั้นมีเรียกว่า active aging นะครับมีกิจกรรมทำไม่ได้อยู่เฉยนะครับแล้วก็อย่างที่สำคัญเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยด้วย เมื่อผู้สูงอายุเหล่านี้มีกิจกรรมทำท่านก็จะไม่เฉา แล้วก็ไม่เจ็บป่วยไม่ล้มป่วยยังเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคมนะครับแล้วก็จะไม่ติดบ้านแล้วก็จะไม่ติดเตียงในที่สุดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพี่น้อง คนไร้ที่พึ่งนะครับกลุ่มไร้บ้านนะครับทางวัดต่างๆ ก็จะสามารถ รวบรวมเข้ามาแล้วก็มาฝึกฝนฝีมือ และทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีพลังเป็นพลังของสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายภาพ